วันนี้ผมก็จะมาขยายความหมายในเรื่องของตัวฟังก์ชันที่เราสามารถจับต้องได้นะครับผมพวกคนที่ออกกำลังกายนะครับผม ซึ่งเวลาเราเนี่ยมีข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับคล้ายๆ เหมือนว่าเรามีคนแนะนำหรือว่ามีโค้ชส่วนตัวนะครับผมเพื่อนเนี่ยสามารถสอบถามในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกเนี่ยจากทางด้านแอดมินหรือว่าทางด้านเพจ Official ของทางด้าน Under Armour ได้นะครับผม ซึ่งจะมีในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้บริการอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าสอบถามทางหน้าร้านได้นะครับผม ซึ่งเราจะสามารถตั้งค่าหรือว่าลงข้อมูลได้นะครับผมในเรื่องของตัว ฟังก์ชัน หรือว่าในเรื่องของตัวข้อมูลนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของพื้นฐาน แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับผม สำหรับของรองเท้า Under Armour นะครับผม เอา Under Armour นะครับผมมันจะมีอยู่ หก รุ่นนะครับผมเขาจะเรียกว่าเป็นรุ่น run suit นะครับผมหนึ่งเลยนะครับผม จะเป็นรุ่นในรุ่นรุ่นของตัว Machina อันนี้ก็สามารถ connect ได้สองนะครับผมตระกูล Phantom นะครับผมสามนะครับจะเป็นในเรื่องของตระกูล Sonic นะครับผม สี่จะเป็นในเรื่องของตัว Velocity นะครับผมส่วนตัวที่ห้านะครับผมจะเป็นในเรื่องของตัว Infinite นะครับผม ส่วนตัวที่ หก รุ่นสุดท้ายนะครับผมที่สามารถ connect ได้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว Guardian นะครับผม ซึ่งจะเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าแบนหรือว่ามี pronation นั่นเองนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อย่าลืมในเรื่องของหรือว่าดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายกันดีๆนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับผมกล่าวผิดพลาดอะไรยังไงไปก็กราบประทานโทษขออภัยด้วยนะครับผมผมหรือว่ามาแชร์ต่อข้อมูลนั่นเองนะครับผมก็เป็นคนรักสุขภาพด้วยกันหรือว่าคนบ้าวิ่งด้วยกันนั่นเองนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวพบกันในเรื่องของคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมอาจจะลงในเรื่องของข้อมูลที่เป็นเชิงลึกมากกว่านี้ให้ก็ได้นะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับ